เมื่อทำการสร้าง blog ของเราแล้วนะครับ เราก็อยากรู้ว่าตอนนี้ blog ที่เราเขียนไว้มีคนเข้ามาชมบ้างหรือเปล่า หรือแหล่งที่มาของผู้เข้าชมนั้นทำอย่างไร blogger ของ Google นั้นก็ได้ทำการเตรียมเครื่องมือในการจัดเก็บสถิติให้เรา เรามาดูว่า blogger นั้นมีเครื่องมือทางสถิติอะไรให้เราดูบ้าง เมื่อเราอยู่ที่หลังบ้านของ blogger นะครับ ให้เราทำการคลิกไปที่ลิงก์ของชื่อ จากนั้นให้เราทำการคลิกไปที่สถิติ ภาพแรกที่เราเห็นอยู่นี้นะครับ เป็นภาพรวมของสถิติ เมื่อเรานำเมาส์ไปชี้ที่เส้นกราฟ เราก็จะพบว่าในแต่ละวันนั้นมีผู้ที่เข้าชม blog เราเท่าไหร่ เราสามารถดูได้เป็นรายวัน ต่อไปให้เราทำการคลิกไปดูที่บทความ เราก็จะเห็นว่าบทความแต่ละเรื่องนั้นที่เราเขียนไว้มีผู้เข้าชมเท่าไหร่ ต่อมาให้เราทำการคลิกที่หัวข้อผู้ชม blogger ก็จะแสดงให้เห็นว่าผู้ที่เข้าชมเว็บไซต์เรานั้นมาจากประเทศใดบ้าง ใช้เบราว์เซอร์อะไร และใช้ระบบปฏิบัติการอะไร สิ่งเหล่านี้มีประโยชน์อย่างมากในการที่เราจะควบคุมเนื้อหาให้ตรงกับผู้ที่เข้าชม และนี่คือสถิติของ blogger พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ